เดี๋ยวเรามา test กันครับวันนี้เราทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ จะหมุนประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาทดสอบการเจียร์ เวลาเจียร์เจียร์อย่างนี้ หมุนเบาๆปึ๊บกดเบาๆแล้วก็ออกมาดูสเปคโอเค ออกข้างนี้ มา เดี๋ยวให้ดูหมดทุกตัวเลย เออ เออ ตัวนี้มีอยู่ เหล็กมันอ่อนไงมันถึงได้เข้าปื๊ดปื๊ดเลย ถ้าเหล็กมันนิ่มมันจะเข้าง่าย หมุนสุดหมุนสุดเลยนะหมุนรอบ เรียบร้อยหนึ่งตัว อืม ตอนนี้ อันนี้ก็หนึ่งตัว ไม่ได้เปิดแอปนะครับ เปิดแอปมันจะสั่ง ได้อีกอันนี้ก็คือ ตัวเทียบตัวแก้วาล์ว นะครับตัวเจียแก้ววาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเปิดพร้อมกันเลยสี่ตัว นะครับ เทสก่อนส่งงาน นะครับผม แต่ละตัวรอบ เป็นเลย สวยงาม นะครับผม ค่อยๆของทีเอ็นทีเขาไม่ได้แบบนี้ คุณเถอะเลย <laughs> คุณเถอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจทักมา